ท็อปจะเริ่มหาจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย เข้าไปปุ๊บใช่ปะ มันจะมีแบบส่งเสียงอันเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่พบตำแหน่งแปลว่า จี พี เอส มันน่าจะหายแล้วดูดิกดเชื่อมต่อคือมันหาไม่เจอแล้วอะตอนเนี้ย
เท้าชัดๆรอยเท้า
เท้าแมวน้ำใช่ไหม
มั้งนะมันเหมือนมีอะไรเดินขึ้นไป
โห แล้วผมต้องไปทางไหนอะผมว่านะเราจะต้องเราจะต้องเอารถอะออกไปดัก
น่าทะลุไปฝั่งนู้นแล้วมั้ง
ใช่เราต้องรีบไปดักก่อนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นอะถ้าทะลุป่าไปได้ก็คือมันจะเป็นถนน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ย ฝนจะตกแล้วคุณมามแต่ว่าแมวน้ำหายอะผมหาทั่วบ้านแล้วไม่เจอเลยอะแมวน้ำอยู่ไหนตัวเบลเริ่มเลยหาไม่เจอ คือตอนนี้ฝนจะตกแล้วจะพาแมวน้ำเข้าบ้านแต่ออกมาแล้วหาไม่เจอคุณปาล์มแล้วผมก็เช็คอันเนี้ย จี พี เอส ของแมวน้ำอ่ะมันไม่ขึ้นตำแหน่งอ่ะ
แล้ววันนี้แมวน้ำตอนเช้ามาหาหรือเปล่า
ไม่มาหาปกติอาจจะมาหาตอนเช้าตรงนี้แต่ว่าวันนี้ตอนเช้าไม่เจออะปาล์มแล้วคือประเด็นคือ จี พี เอส เนี่ยแหละมันไม่ขึ้นอะไรเลย แต่ปกติตอนเช้าแมวน้ำจะมาเรียกท็อปตรงนี้เพื่อพาไปเอาหญ้าแต่วันเนี้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มีรอยเท้าไหม
ไม่มีนะ
เออวันนี้ไม่มาจริงนะเนี่ยปกติจะเป็นรอย
ตัวตีจะเป็นรอยแบบกีบขาวัวขาควายที่แบบปักปักลงไปอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นรอยเท้าอ่ะไม่มีอ่ะปาล์มไปไหน
หารอบบ้านทีเดียวเหรอ
หาแล้วตัวก็ไม่ได้เล็กๆนะตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยมันก็ต้องมองเห็นสิปกติแมวน้ำจะใส่อันนี้คุณปาล์มกระพวนดังกุ้งกิ้งท็อปพยายามเงี่ยวหูฟังอะนะไม่ได้ยินเลยเลย
ไม่แต่ปกติเรียกก็ต้องมาแล้ว
ใช่เรียกก็ต้องมาแล้ว แมวน้ำ คุณเป็ดคุณห่านเห็นบ้างไหม อืมเขาจะตอบเราได้ไหมล่ะ
หลังบ่อน้ำหรือเปล่า
ตกน้ำหรือเปล่า
ไม่ไม่ดอกหรอกหลังบ่อน้ำหรือเปล่า
ไหนขอดูก่อน ไม่มี
เห็นแมวน้ำบ้างไหมเนี่ย ไม่น่ามีใครเห็น
อยู่ไหนอ่ะ
ฝนตกแล้วจริง
ใช่ฝนตกแล้วคุณปาล์มทำไงดีฝั่งนี้ไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเป็นบ้านเป็ดประตูมันปิดฝั่งนั้นผมก็กั้นแล้วเดินไม่ได้ข้างหลังเป็นลวดหนามหมดเลยแล้วจะหายไปจากไหนแล้วเนี่ย
หลังบ้านหรือเปล่า
หลังบ้านไหนนี่หรอ ไม่มีอ่ะปกติแมวน้ำเนี่ยเป็นควายที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะแค่เรียกชื่อแป๊บเดียวไม่รู้จะอยู่จากมุมโลกไหนอ่ะก็จะวิ่งมาหาเลยแต่นี่ท็อปเรียกจนเสียงท็อปจะไม่มีแล้วอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
เรียกแต่เช้าแล้วด้วยใช่ไหม
มัน มันเงียบกริบเลยอ่ะปาล์มแบบมันเงียบเกินไปอ่ะ
ตอนเช้าคนออกไปทำงานหรือมีช่างเปิดประตูไว้หรือเปล่า
เฮ้ยมันมีเปิดแง้มๆอยู่นะแต่รูแค่นั้นแมวน้ำออกไม่ได้แน่เลยแง้มแค่นี้เองอ่ะ
ไม่อยู่ในบ้านแล้วแหละแบบเนี้ย
ท็อปว่า ใช่ท็อปว่าไม่อยู่ในบ้านแล้วล่ะตอนเนี้ย คือท็อปวิ่งหามาหมดแล้วประตูเนี้ยเปิดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าประตูเนี้ยไม่รู้ว่าช่างเขาจะเข้ามาทำงานหรือเปล่าถ้าเข้ามาทำงานตอนเช้าตอนที่เราไม่รู้ก็คือเปิดก็มีสิทธิ์ที่แมวน้ำจะวิ่งออกไปนะ แต่ว่ามันเปิดแค่นั้นอะปาล์ม เปิดแค่นี้แมวน้ำออกไม่ได้หรอก ท็อปว่าไม่ใช่ละ ท็อปจะเริ่มหาจากตรงไหนก่อนดีเนี่ยปกติอะกด จี พี เอส อะมันจะมีอันนี้คุณปาล์มมันจะมีพวกฟังก์ชันแบบเข้าไปปุ๊บใช่ปะ มันจะมีแบบส่งเสียงอันเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่พบตำแหน่งแปลว่า จี พี เอส มันน่าจะหายแล้วดูดิกดเชื่อมต่อคือมันหาไม่เจอแล้วอะตอนเนี้ย เก็บพัสดุก่อนฝนตกแล้วต้องออกไปตามหาแล้วแหละตอนนี้ฝนมันเริ่มแบบโปรยๆถ้ามันตกหนักกว่านี้มันจะหายากกว่านี้นะปาล์ม หรือแมวน้ำเข้าไปที่ป่าต้องห้ามคุณปาล์ม
พูดยังกับแฮร์รี่พอตเตอร์
รู้ไหมว่าทำไมผมเรียกว่าป่าต้องห้ามเพราะว่าป่านี้มันไม่ใช่ที่เราไง
คือแต่ก่อนหน้านี้มันมีรั้วแต่เขามาตัดต้นไม้แล้วเขาเอารถเข้าทางนี้ไม่ได้เขาเลยใช้ทางเราเข้า
ก็เลยไม่มีรั้ว
แต่ว่ามันไม่มีนานแล้วนะแมวน้ำไม่เคยไปนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าปกติแมวน้ำไม่ชอบรกๆแล้วไม่ชอบเดินออกนอกบ้านด้วย
ใช่เพราะปกติอะผมเดินออกมาผมก็จะเจอแมวน้ำเลยไง
แต่วันนี้มันแปลกไป
ใช่วันนี้มันแปลกไปไง
เราจะเข้าไปเราต้องใส่บูทไหมอะ
ไม่ทันละต้องรีบหาก่อนคุณปาล์มจะบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าแมวน้ำจะเดินเข้าไปตรงนี้เพราะว่าคุณปาล์มดูนี่นี่ นี่คุณปาล์มมาดูตรงนี้ดูดิเห็นปะ มันเป็นหลุมๆแบบเนี้ย แล้วก็ปูเข้าไปข้างในเลยอ่ะ เข้าไปดูกันโอ้โหคุณปาล์มมันเป็นป่าแล้วมันลื่นด้วยนะเนี่ย หุยอยู่ไหนเนี่ยโอ้ my god
กลัวงูอ่ะ
คุณปาล์มตรงนี้มันน่าจะไม่มีงูมั้ง
นี่เท้าชัดๆเท้าเนี่ย
ฮะ เท้าแมวน้ำใช่ไหม
รอยเท้า มั้งนะมันเหมือนมีอะไรเดินขึ้นไป
โห แล้วผมต้องไปทางไหนอ่ะ
โอ๊ยเฮ้ยลื่นลื่น
ลื่นลื่นลื่นเอามา ฮึบ คุณปาล์มอยู่ไหนอะ โอ้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเข้ามาในป่าเลยเนี่ยแมวน้ำ แมวน้ำ
ได้ยินเสียงไหม แมวน้ำ
แมวน้ำ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหมือนกันว่ะปาล์ม
แมวน้ำ
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย ในนี้มันเป็นป่าป่าแบบ มีแต่กิ่งไม้อะ แมวน้ำ คุณปามันมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมว่าจะเดินทะลุไปจนถึงแบบถนนใหญ่เลยอะ เราลองเอามอไซค์ไปดักฝั่งนู้นดูไหม
ตรงนี้ไม่เห็นแล้ว
ใช่ตรงนี้ไม่เห็นแล้วอะตรงนี้มัน
แมวน้ำ
ตรงนี้มันตรงนี้โซนตรงนี้มันเป็นป่าแห้งไงแล้วมันมีแบบตรงนู้นแต่ท็อปรู้สึกว่าท็อปจะเข้าไปยากอะ เราลองปรับมุมมองเดินไปดูตรงแถวถนนใหญ่ดูไหม
โอ้โอ้ ถ้าอยู่ในนี้จริงๆถ้าเราเรียกต้องต้องตอบแล้วแหละ
ใช่ต้องตอบแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่ในนี้คุณปาต้องย่ำขาตลอดเลยนะยุงเยอะมากเลย
ใช่โดนกัดอ่ะ
ใช่ออกออกกันไหมไหมผมว่าออกไปตามจากจุดอื่นดีไหมผมว่าแมวน้ำต้องอยู่ในจุดที่เขียวชอุ่มไม่ใช่ในป่าแห้งแล้งแบบนี้
ดูขาดิ
โอ้เละเลยคุณปามเข้าไปเมื่อกี้มียุงเยอะมากเลยอะคันมากเลยอะคุณปามผมว่านะเราจะต้องเราจะต้องเอารถอะออกไปดัก
น่าทะลุไปฝั่งนู้นแล้วมั้ง
ใช่เราต้องรีบไปดักก่อนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นอะถ้าทะลุป่าไปได้ก็คือมันจะเป็นถนน เฮ้ยปึ๊บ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 แมวน้ำอยู่ไหนอะคุณปาล์ม ปึ๊บ เฮ้ยแบตหมดปะเนี่ย
เดินเราเร็วกว่าปะเนี่ย
เออทำไมมันตอนแรกออกมามันเร็วๆอยู่นะทำไมออกไปไปไปมามาแล้วมันช้า เฮ้ย ออกไปเฮ้ย นั่นแมวน้ำปะหนักฝั่งนั้นคุณปาล์มรถไม่ไหวแล้วอะรถมัน slow motion มากเลยอะเหมือนจะเดินเอาเลยอะ เฮ้ยแมวน้ำข้ามนั่นใช่แมวน้ำปะ เมื่อกี้ผมเห็นเป็นพุ่มหรือควายคนอื่นคุณปาล์ม คุณปาล์มอยู่ตรงป่านี้แหละคือทั้งหลังอ่ะมันจะเป็นป่าแห้งๆแล้วถ้าเดินทะลุมาตรงนี้มันจะเป็นป่าเขียวชอุ่ม
ที่เราไปตอนแรกก็คือตรงนู้นต้องเดินตรงลงมาเรื่อยๆ
ใช่ตรงนู้นต้องเดินลงมาใช่แต่ว่าไอ้ระหว่างกลางอ่ะเราว่ามันเดินมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มีลำธารน้ำด้วย
เฮ้ยถ้าน้ำแบบนี้น่าจะมีปลากัดป่ะมันเป็นน้ำผ่านเอาหาแมวน้ำก่อนเนาะคือขอแวะดูปลาแป๊บนึงคือตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าแมวน้ำมาอยู่ใกล้ๆเราเพราะว่าได้ยินเสียงแมวน้ำแล้วแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะจะได้ยินเสียงกระดิ่ง
หาแมวน้ำก่อน
เนี่ยคุณปาล์มลูกปลาเต็มเลยถ้าเราตามลำธารนี้เข้าไปเราก็จะเจอแมวน้ำอ่ะแต่ว่า
อันนี้ คิดไปเอง
ไม่ไม่แต่ว่ามองไป
แต่ว่าผมว่าแมวน้ำอยู่ตรงนู้น
จริงเหรอมัน
ใช่ได้ยินเสียงตรงนู้น
แต่เราเวลาเราเดินในป่าพวกนี้เราจะต้องระวังนะปาล์มเพราะว่าพื้นอ่ะถ้าเราเหยียบไปปุ๊บแล้วมันไม่รู้มันเป็นน้ำมันเห็นมันเขียวๆมันจุ่มลงไปเลยนะตุ่มลงไปแล้วหายไปทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวนะเสียงไปไหนแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้วนะเสียงกระดิ่งก็ไม่ได้ยินด้วยนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ย
ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วได้ยินไหม
คุณปาล์มมาดูนี่ ลูกใครเนี่ยอยู่เนี่ยลูกใครเนี่ย อุ้ยคุณปาล์มจากป่าตรงนู้นนะที่มันเป็นกิ่งๆเห็นป่ะมันมานี่มันไกลมากเลยนะคุณปาล์ม
เมื่อกี้เราน่าจะอยู่แค่สุดตรงนู้นอะ
ใช่นี่อีกครึ่งนึงอ่ะประเด็นคือ ดูเซ็กซี่ด้วยนะหันหน้ามามองโอ้โห ไม่แปลกใจเลยที่เรียกเราไม่มา
ไม่มีทางได้ยินอะถ้าอยู่เนี่ย
ใช่อย่างไกลอ่ะ
แมวน้ำ
แมวน้ำมาเลยรีบขึ้นมาเลยอย่าให้ป๊าป๊าได้ต้องลงไปดำน้ำเอาขึ้นมา
มาเลย
เร็วๆมาเลยขมอนเบบีโอ้โห
โอ้โห
มันสบายเลยคืออยู่ในน้ำก็สามารถกินหญ้าได้ด้วยนะดูดิดูดิคือชิวอะไรขนาดนั้นน่ะ
ขึ้นมาจ้ะขึ้นมาจ้ะ
ขึ้นมาจ้ะขึ้นมาจ้ะขึ้นมาจ้ะขึ้นมาซะโดยดีขึ้นมาจ้ะ ทางนี้จ้ะ มาเลยเร็วๆ ไม่ต้องฟิตฟัดน้ำคือยังสนุกอยู่นะเนี่ยเองสนุกอยู่ดูดิ หรือเราต้องใช้เสียงเข้มละเพราะไม่เชื่อฟังกันละแมวน้ำ ขึ้นมาอยู่นี่ เหมือนจะใช้ไม่ได้ผลนะ แมวน้ำมาเร็ว เอ้ยมันลึกขนาดไหนเนี่ยแมวน้ำมาเร็วมาเล่นน้ำด้วยกัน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 เอาเขาติดเขาติดเขาติดมาเล่นน้ำด้วยกันเร็ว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 เอ้ยไอเด็กดื้อเอ้ย ไหนเอาหน้าขึ้นมาคุยกันหน่อยสิว่าทำไมเดินมาถึงตรงนี้เลยหึ อุ้ยดีนะยังโชคดีนะที่ยังเดินมาหานิดนึงไม่งั้นทบลงไปต้องครึ่งตัวเลยนะเนี่ย คุณบ้าช่วยผมหน่อยดิ
คุณคิดว่าแมวน้ำสามารถจำทางกลับได้ไหมถ้าเราไม่มาตาม
จำได้ เชื่อว่าจำได้กับทางถูกแต่ว่าที่ตอนนี้พากลับบ้านเพราะอะไรรู้ป่ะสิ่งเร้าข้างทางพวกหญ้ามันน่าสนใจถ้าปล่อยสายไปปุ๊บ คอก็จะเลี้ยว เลี้ยวแล้วก็ไปเลย เข้าไปกินหญ้าเลย กำลังต้องเดินด้วยท้อง ต้องให้กินตลอดก่อนนะ จะถึงบ้านเราไหมเนี่ย สงสัยไม้เรียวต้องเข้าแล้วนะเนี่ยเอาไหมไม่เอาเหรอ สงสัยไม้เรียวต้องเข้าแล้วเนี่ย คนนี้เนี่ยเด็กดื้อเนี่ยเห็นไหมชอบแวะตามลายทางตลอดเลยคนนี้เด็กดื้อ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมหนีออกจากบ้าน
อายุขวบนิดๆเองจ้า
เฮ้ย
ชนเลย ชนเลย
นี่นี่ หรือว่าจริงๆแล้วเธอหลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้นะคุณปาล์มเพราะว่าระยะทางป่ามันคือหน้าปากซอยมาจนถึงบ้านเราอ่ะมันไกลอยู่นะ ถ้าเจอบ้านอาจจะดีใจก็ได้นะเหมือนแบบ feel เด็กหลงทางแล้วเจอบ้านปุ๊บอ๋อนี่บ้านฉัน อ่ะถึงบ้านแล้วครับผม นี่คือบ้านของเรา ไปเข้าไปได้เลย งงอยู่นี่บ้านฉันจริงปะเนี่ย ไหน จี พี เอส อยู่ไหนก่อนเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
ผมว่าอยู่ในน้ำนั่นแหละไม่แปลกที่มันจะ
จริงเหรอ
มันแช่น้ำขนาดนั้นอ่ะ
อันนี้คือกระดิ่งโคลนเป็นพ่อโคลนเลยส่วน จี พี เอส อยู่นี่เอาไปไหนอะทำไมมันเป็นแบบเนี้ยมันเหลือแต่ยางอะ คือแมวน้ำเธอเอาเธอมาคุยกันก่อนเธอแกะ จี พี เอส ทิ้งเหรอไม่จริง เธอแกะ จี พี เอส ทิ้งเหรอ เราต้องมีบทลงโทษยังไงอะทำเป็นงอนดีไหมเขาจะไปงั่งงอนใต้ต้นไม้แหละเขาไม่สนใจแล้ว นั่งงอน
เธอทำเขาอะไม่เชื่อฟังอะ ทำไมไม่เชื่อฟังเลย
ไป โยก งอนละ ทางตัวด้วยไม่สนใจแล้ว ที่ใส่ก็ไม่ดี ออกไปอยู่ในป่าต้องไปตามหาโดนยุงกัดเต็มขาไปหมดแล้วดูเปื้อนโคลนหนีออกจากบ้านพูดก็ไม่ฟัง
หนีออกจากบ้าน
ต้องดำลงไปในน้ำเพื่อไปเอามาอีกไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย เหนื่อยมีลูกแบบเนี้ยเหนื่อยมีลูกแบบเนี้ยลูกตัวใหญ่อะไม่เชื่อฟังด้วยอะ แบบนี้จะคืนดีกันได้ไหมเนี่ย
นี่คือคำนับขอโทษเหรอ
ไม่ คำนับขอโทษแต่ว่าส่ายหัวบอกว่าไม่ไม่เหมือนมีความขัดแย้งกับตัวเองไม่ไม่เล่นด้วยแล้วไปเลยไปเลยไปก็ไป
แต่ว่า
หนีออกจากบ้านนี่นักไปเลยไปเลยไปเต็มที่เชิญไปเลยเต็มที่
คือดีกันยัง
ไม่ยุ่งไม่ต้องมายุ่งโอ้ยแบบนี้มันจะคืนดีได้ยังไงเรามาทำท่านี้มันยิ่งไม่คืนดีใหญ่เลย
ขี้ แมวน้ำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ มันเกินไปไหม
แมวน้ำเธอตัวหนักนะ
มันเกินไปไหมท่าเนี้ยมันเกินไปไหมอะไรเนี่ยคือล็อกแล้วแบบพร้อมอุ้มแล้วเนี่ย เธอ มันทำท่านี้ท่ากอดเนี่ยมันไม่ได้จะช่วยทำให้เราคืนดีกันโอ้ เนี่ยขอฟ้องเนี่ยเข้าไปเนี่ยโดนยุงกัดนี่ดูดิหนึ่งสองสามสี่เป็นตุ่มเต็มไปหมดเลยนี่โดนยุงกัดจริงจังนะเนี่ย เขาสำนึกไหมเนี่ยเขายังจะห่วงกินหญ้าอีกเนี่ยเอา กระชากด้วยเราต้องขอกันดีๆนะไม่ใช่มีการกระชากและใช้ความรุนแรงนะแมวน้ำทุกคนว่าแมวน้ำสำนึกไหม
หรือว่ารู้สึกผิดไหมกับการที่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้
ทุกคนดู ไม่รู้สึกหรอก
หรือเราต้องดุ
ดุยังไงอะ
ตี
เฮ้ยไม่ได้
แล้วนะ เขาจะออกไป ไม่รู้สึกหรอก
ตีครับตีแบบนั้น <laughs> ยิ่งชอบนะบอกเลย
ไปแช่น้ำมีปิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
หมายถึงใครตัวผมใช่ไหมที่ไปแช่น้ำเมื่อกี้
หมายถึงแมวน้ำอ่ะ
ไหนมีอะไรเกาะไหมเนี่ยจริงๆอ่ะเนี่ยน่าจะไปลุยมาเลอะเทอะเหมือนกันนะเนี่ยต้องพาไปอาบน้ำนะเนี่ยดูดิ ช่วงเนี้ยแมวน้ำทำบ่อน้ำเล่นเองหลายบ่อมากคุณดูนี่บ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่นี่คืออะไร จะไปป่าอีกแล้วใช่ไหมนี่คือสำนึกไหม
ถือว่าติดใจ
เออหรือว่าติดใจหรือว่าบ่อหรือป่านะมันเป็นป่าวิเศษคุณปาล์ม กลับบ้านกันดีกว่าเอาหญ้าไปด้วยกลับมาเราต้องเอาหญ้าไปหลบ
ทำโทษไปเลยไม่ต้องกินหญ้าสามปี
เฮ้ย ไม่ได้แต่อันเนี้ยต้องห้ามให้นะเพราะว่าไม่งั้นจะรู้ว่าการออกไปเที่ยวนั้นน่ะคือการได้รางวัล
เออใช่ยิงด้วย
ใช่ไหมไม่ได้นะอันนี้ไม่ให้ คือออกไปข้างนอกหญ้ามันไม่อิ่มหรอแกล้งแมวน้ำก่อนเอาไปไว้ข้างบน เอาไปไว้ข้างบนสูงๆอ่ะ อยู่ข้างบนแล้วฮึบ ทุกคนครับแกล้งแมวน้ำหญ้าอยู่บนนั้นนะทุกคนว่าจะสามารถไหมได้มาละเส้นหนึ่งโอ้ยมันยากจังเลยแมวน้ำบอกไม่เอาก็ได้เอา
เอา
เอาเอาเข้าไปหาพี่เบ ถามไหมว่าพี่เบอยากจะเล่นกับหนูไหม พี่เบทำเสียงพี่เบไม่ชอบพี่เบบอกว่า
พี่เบย์ไม่ชอบพี่เบย์ห่วงบ้าน สวัสดีพี่เบย์
สวัสดีพี่เบเมื่อกี้ใครเข้าไปในบ้านหนูเขาไปวุ่นวายใช่ไหม
โอ้ย แอบแอบมองด้วยคุณทอมเหมือนจะหนีอีกรอบ
ผมว่ามีมีออกไปช่องเดิมแน่ๆเลยคุณปาล์มแน่ๆๆทุกคนดูนะมีการแบบแอบมาแบบชำเลืองห่างตามองว่ามองเป้ามองเป้าถ้าไม่มองนี่คือเอาแล้วเอาแล้วเห็นป่ะเริ่มตีเนียนเริ่มตีเนียน เราต้องวิ่งไปดักป่าต้องห้ามปะเนี่ย ทุกคนท็อปว่าตอนนี้เขาจำได้แล้วล่ะว่าเขาไปทางนั้นได้
แล้วมันสนุก
ใช่แล้วมันสนุกแล้วเขาก็เริ่มที่จะเดินไปอีกแล้ว
เอ๊ะไม่ไปแฮะไม่น่าเชื่อ
เพราะได้ยินเสียงไงถ้าได้ยินเสียงแล้วรู้ว่าอยู่เนี่ยขวาเลยจ้าแต่ถ้าหันมามองแล้วแบบ ลาดลาวแล้วแบบไม่มีคนนี่คือแบบพุ่งไปแล้วนะป่านั้นอ่ะ
ไปเล่นกับพี่เบไป
อืม
แล้วก็ซื้อ จี พี เอส มาคืนด้วย
หมายถึง หมายถึงให้แมวน้ำซื้อ จี พี เอส มาคืนนี่หาเจนถึงพี่เบละ แต่จริงๆอ่ะรู้ป้าพี่เบอ่ะไม่ชอบนี่เลยไม่ชอบเลยคือชอบมายุ่งวุ่นวายพี่เบบอกกำลังจะทำธุระส่วนตัวก็จะมายุ่งอยู่นั่นแหละ เบคอนจ๋ามาหาป๊าป๊ามา Come on baby baby ตัวน้อยมาเร็ว
น้อยตรงไหนไม่มีคนไหนตัวน้อยสักคน
baby ตัวน้อย คนนี้ตัวน้อยที่สุดแล้วตรงเนี้ยตัวน้อยนิดเดียวเอง เขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะ
ต้องเป็นเพื่อนสาวกันเนี่ยสองคนนี้
ใช่เป็นเพื่อนสาวกัน
แต่คนนี้ไม่ค่อยชอบ
ใช่คนนี้เป็นเป็นหมูขี้หงุดหงิดคือพี่เบคอนอ่ะเขาจะเป็นหมูที่แบบว่าใครมารบกวนหรือใครมายุ่งไม่ได้เลยเขาจะแบบมีโลกส่วนตัวสูงเขาจะแบบเฮ้ยหงุดหงิดเฮ้ยอย่างเงี้ย
ไม่ค่อย แล้วแมวน้ำเป็นสายที่ชอบแบบเอาตัวดัน
ถูกแล้วเบคอนก็บอกรำคาญล่าสุดพี่เบเป็นแผลที่หลังเนื่องจากว่าคันมากเลยเอาหลังไปถูกับปูนจนปูนแหว่ง
จนเนื้อหลุด
จนเนื้อหลุดอ่ะเออแบบแบบหมูเขาไม่ค่อยมีความรู้สึกหรอกกับผิวสัมผัสเนี่ยเขาไปถูจนเจ็บเลือดออกเนี่ย นี่คือสนามทรายของเบคอนดูนะตอนแรกอะเบคอนจะออกมาหน้าจะแบบสะอาดใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวดูนะ
พอกลับบ้านทีไร
หน้านี่เป็นสีดำเลยอะเพราะว่าชอบขุดมากคือปกติหมูจะหาอะไรไส้เดือนกินเหรอหรืออะไรหรือว่ามันที่อยู่ในเนี้ยอะไร
ชอบเอาจมูกดันทราย
ใช่ชอบจมูกดันทรายแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะนอนลงไปแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้น คือจะบอกว่าความจุดที่แข็งแรงที่สุดของหมูคืออะไรรู้ป่ะคือจมูกคุณบามรู้ป่ะ
ก็ขุดดินได้ขนาดอันนั้นยังขุดยากเลยแต่จมูกขุดได้
คือ ใช่ไหมขนาดเราเอาจอบอะ
ขนาดใช้อุปกรณ์
เออยังขุดยากเลยอ่ะอันนี้คือดูเบคอนขุดแบบสบายๆเลยอ่ะ น่ะเห็นป่ะเขาบอกแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วดิ้นอ๋อแดงอ๋อแดงอันตัวหนูก็ไม่ได้เบาๆเลย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าสัตว์บ้านท็อปทำไมตัวดำหลายคนอาจจะเห็นในคลิปว่าเอ้ยทำไมตัวดำจังเลยพี่ท็อปไม่อาบน้ำหรอคืออาบปุ๊บก็มาถูแบบเนี้ย
โอ้ยมันคันเหรอ
โอ้ โอ้
ก็วันนั้นแหละขูดแบบนี้แหละแต่ไม่คิดว่าปูนมันจะคมไง
เออใช่ปูมันจะคมขูดปุ๊บ หลังนี่คือเลือดเลือดจิบจิบเยย พี่เบคอนเนี่ยเป็นสมาชิกหมูแคะในบ้านของเราเลยทุกคนตัวเด็กตอนเด็กๆอ่ะตัวแค่แบบเท่าลูกหมาตัวนิดเดียวตอนนี้ก็ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
แต่ก่อนเลี้ยงในบ้านอ่ะ
ใช่แต่ก่อนเลี้ยงในบ้านอ่ะเลี้ยงเหมือนลูกหมาทุกคนวิ่งไปวิ่งมาแต่ตอนนี้คือต้องเอาออกมาจากนอกบ้านแล้วเพราะว่าบ้านเป็นกระจกคือดันแบบนี้ปึกปึกปึกแตกนะจ๊ะ แคระที่แปลว่าไม่แคะนี่ขนาดเราเลี้ยงได้แคะแล้วนะเนี่ยเนี่ย
ของคนอื่นตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใช่
ตัวใหญ่กว่าเบสสามเท่าก็มีอ่ะ
ใช่ดูวิ่งบุ๊บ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 วิ่งปุ๊บนุ่นคนนู้นสนใจเลยตอนนี้เราต้องรีบซ่อมรั้วและสิ่งที่ท็อปกลัวคืออะไรรู้ป่ะท็อปกลัวว่าแมวน้ำอ่ะจะพาเบคอนไปอีกตัวหนึ่งทีเนี้ยท็อปว่ามันยากเลยนะเมื่อกี้คือถ้าเบคอนเดินพลัดตกลงไปเมื่อกี้เมื่อกี้มันครึ่งตัวนะเบคอนจมน้ำเลยนะเนี่ยแต่เบคอนไม่ค่อยไปหรอกจริงๆอ่ะเบคอนอ่ะเป็นหมูที่รู้เรื่องมากเลยนะคือช่วงประมาณ สามสี่ โมงเย็นเขาจะกลับบ้านของเขา
ไม่แมวน้ำก็รู้เรื่องแต่ว่าตอนนี้แบบติดเล่นอ่ะ
เองเลย ใช่ติดเล่น
อันนี้ก็บ่อบ่อมีแต่คนสร้างของเล่นไว้เล่นเอง
บ่อ ใช่ของเล่น <laughs> ตอนนี้บ้านเรามีแต่บ่อ
อันนั้นอันนั้นบ่อทรายอันนั้นไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
อันนี้บ่อนะ ใช่
อันนี้บ่อโคลน
บ่อโคลนเอาไว้จุ่มเองบ่อทุกบ่อสัตว์เลี้ยงเขาขุดเองนะ ใครมีวิธีทำโทษแมวน้ำมั่งที่ทำให้แมวน้ำเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะทำผิดคอมเมนต์บอกทำหน่อยสิว่ามันต้องทำแบบไหนเนี่ย
ปกติดุก็รู้นะแต่เมื่อกี้เราไปเจอแล้วเราลืมดุหรือเปล่า
เออใช่ดีใจไปหน่อยว่าเจอแล้วดีใจปะอ้าเจอแล้วแมวน้ำบอกอ้าวเจอฉันแล้วเหรอแล้วดีใจอ้าวสรุปฉันทำอะไรผิด
ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดเลยดิ
ได้ใจเลย
ได้ใจเลยสวยแล้วทีเนี้ย นี่คือการทำโทษแบกของหนักไว้แต่รู้สึกเหมือนการทำโทษนี้จะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการกิน แต่รู้สึกว่าการทำโทษดีรู้สึกว่าเราเนี่ยนะน่าจะต้องลงแทนเพราะว่าเดี๋ยวแมวน้ำจะหนักเกินไปกลายเป็นว่านี่ก็ไม่ใช่การทำโทษอีกจะทำโทษหนูยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเราขอแอบดูอีกแป๊บหนึ่งก่อนดูว่าเขาจะไม่ไปป่าต้องห้ามนั้นอีก ดูนะว่าเขาจะพาพี่เบไปด้วยหรือเปล่า พี่เบก็อยากคอยตามนะพี่เบ
ไม่ไปหรอกเนี่ยเขาไม่ชอบตาย
พี่เบเขามี พี่เบเขามีสเปซส่วนตัวออกมาจากบ้านมาเล่นดินเล่นโคลนเล่นทรายขุดหลุมอยู่ตรงเนี้ย พี่เบพี่เบตาพี่เบอยู่ไหนอะ
เหมือนแบบเป็นหมูที่หน้าตาเหวี่ยงตลอดเวลาดูนะดูตานะ
ตาลอยด้วยนะประเด็นอ่ะ
คือตาเล็กมาก ถ้าจะเห็นก็คือตอนเหลือกตาขึ้นตาบนเหมือนเหมือนคนเวียง
เพราะว่าหนังตามันปิดไงอ้วนแล้วก็ตรงยงตามันเยอะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนขอดูหน่อย ขอดูตาหน่อย มันไม่เห็นเลยอ่ะ ไหนตา
นั่นไง
ตาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้น นั่นไง
ตา
พี่เบย์บอกอย่ายุ่งนี่ เบคอนทำอะไรคะ จะนั่งตักเหรอลูก ไม่ไหวนะทำเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้นะนั่งตักไม่ได้นะ นี่คือสภาพเหรอเนี่ยนี่คือแค่ไปหาควายนะเนี่ยทำไมมันเละเทะขนาดนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนเป็นแมวน้ำเลยนะตอนเนี้ย เดี๋ยวตอนเย็นมาพาเข้าบ้านมาดูกันอีกทีว่าจะหายไปไหม
ทั้งสองเลยดีกว่า
อะไรนะ
ดูทั้งสองเลย
ทั้งสองเลยเหรอโอเค พี่เบ ถ้าเขาพาไปเที่ยวไหนอะห้ามไปนะจะได้โดนตีแค่คนเดียวรอบนี้จะตีจริงๆแล้ว
แล้วรถก็ไปชาร์จแบตด้วยนะเผื่อได้ออกไปตามหาอีก
ใช่ แก๊งนั้นก็ไม่ช่วยเฝ้าอ่ะนั่นน่ะแก๊งนั้นเขาก็จะยึดแอเรียเขาตรงนั้นอ่ะแล้วเขาก็ไม่บอกเลยอ่ะเออแล้วเขาก็ไม่บอกเลยว่าแมวน้ำไปไหน
ไกลเกิน
เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะ
สมควรดูสภาพ
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นเปื้อนเลยไม่
ข้างหลัง
ทำไมอ่ะข้างหลังมันเปื้อนหรอเดี๋ยวไปทำข้าวให้พี่เบย์ด้วยขออาบน้ำแป๊บนึง เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครหายอีกไหมตอนนี้เตรียมข้าวเย็นให้เบคอนอยู่ปกติแล้วพี่เบย์ตอนเช้าเขาจะกินข้าวกับอาหารหมูตอนเย็นก็จะกินอะไรเบาๆอย่างเช่นผลไม้
เฮ้ยทำไมมันเป็นรูปแบบเนี้ย
เออทำไมเขาทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้ได้อะเนี่ยเป็นรูปหัวใจเลยนะไม่รู้อะแต่ซื้อแบบนี้แล้วมันถูกอะคุณปาล์ม
มันเป็นแบบไหว้เจ้าหรือเปล่า
อ๋อจริงๆของไหว้เจ้ามันต้องแพงกว่าหรือเปล่า
ไม่ไหว้เจ้าแล้วคนก็ไม่ค่อยกล้ากินหรือเปล่าก็เลยถูก
แต่อันนี้เขาไม่ได้ไปไหว้เจ้านะเขามีเยอะเลยนะที่เอามาขายอะ
คือทำยังไงให้ตรงนี้มีสีแล้วตรงนี้ไม่มีสีเนาะ
ใช่มันไม่ได้เป็นสกรีนนะมันเป็นแบบ
เป็นเนื้อผลไม้เลยอ่ะ
มันเป็นแบบใช่ เป็นเนื้อผลไม้เลยอ่ะดูดิ คือแอปเปิลเราจะต้องปอกเอ้ยไม่ใช่สิมันจะไม่ต้องปอกคือคือมันเอาต้องต้องปอกหรือไม่ต้องปอกเออมันต้องหั่นเอาเม็ดออกเพราะเม็ดเนี้ยมันมีสารไซยาไนด์เมล็ดนี่แหละอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะถ้าเป็นพวกกระรอกอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอ่ะแล้วเมล็ดนี่กินเข้าไปปุ๊บได้รับสารเยอะเลยนะ
หั่นหั่น
ขนุนก็ฉีกเอาเม็ดออกแค่นั้นง่ายๆเนี่ยดึงเม็ดออกปุ๊บ
ขอแย่งเบคอนกินหน่อย
เอออะไรเนี่ยของลูกฉัน
อร่อย
อร่อยเนาะอืม กล้วยลูกเล็กๆอย่างนี้อร่อยมากเลยนะ บอกกล้วยให้เบก่อน แก๊งนี้เขาก็ขุดบ่ออีกเหมือนกัน
ทั้งทางที่บ่อน้ำก็มี
ทั้งทั้งที่บ่อสองบ่อนี้น้ำล้นมากเลยทำไมต้องมาขุดบ่อตรงนี้ด้วยส่วนนี้เหมือนสลัดผลไม้เลยจ้ะอาหารของเบคอน พี่เบอยู่ไหนพี่เบ พี่เบคอนหรือเบคอนหายอ๋อได้ยินแล้วอ๋อเข้าบ้านแล้วอ๋อเข้าบ้านนอนแล้วเหรอกินไหมนี่ผลมงผลไม้นี่
เข้าบ้านแบบไม่ล้างตัวอีกแล้ว
ใช่แล้วก็บ้านก็ดำปิดปี ล้างตัวก่อนเข้าบ้านนะจ๊ะนี่มาแล้วแมวน้ำไม่หายนะจ๊ะพี่เบมาเร็ว มาอาบน้ำหน่อยเร็วล้างตัวหน่อยมีแต่ขี้โคลนเราจะต้องล้างดินไม่งั้นเราก็จะต้องล้างบ้านเขาอีกนะล้างสองต่อสองเด้งเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องอาบให้สะอาดตั้งแต่ข้างนอกก่อนมาพี่เบมาอาบน้ำก่อนเลยก่อนเข้าบ้าน เอาอาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย ระหว่างกล้วยนี่กับขนุนทุกคนว่าพี่เบจะเลือกอะไรพี่เบ
เลือกอะไรก่อนกินหมดอยู่แล้วแหละแต่จะเลือกอะไรก่อน
โอเคกล้วยกับขนุน เลือกมือเลยเลือกขนุนและก็กล้วยเลือกทั้งคู่แหละ แอปเปิลก็ชอบนะนี่ การที่เราป้อนอาหารเขากับมืออาจจะทำให้เราสนิทกันแต่ว่าท็อปป้อนไม่กี่คำหรอกขี้เกียจเดี๋ยวไปเทให้ในบ้านเลย เบคอนมา พี่เบย์เขารู้เรื่องเขากลับบ้านก่อนไม่ต้องเรียกด้วยซ้ำแต่คนที่จะต้องเรียกเนี่ยไปไหนอีกแล้วเนี่ย และเด็กคนนี้ก็จะต้องกลับบ้านแล้วไป
ไม่ ไม่แอบหลังบ้านอีกนะ
ไปหลังบ้านอีกมาแบบเฮ้ยขอเล่นซ่อนหาอีกแป๊บนึง ไปเข้าบ้านกันเดินตามมา
<laughs> วันนี้ดื้อจริงๆนะ
มันวันนี้ดื้อจริงแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเนี่ยยีราฟรอแป๊บนึงมีเด็กดื้อ หรือเราจะต้องหาไม้แล้ววิธีก็คืออย่างนี้เลยไม้แล้วก็จี้หูอย่างนี้
<laughs> จะกระจี้เหรอ
ใช่จักรจี้อย่างนี้ไม่ใช่ตีนะเอามาจักรจี
อย่าบอกนะ
อย่าลงโคลนนะ ขอร้อง ขอร้องล่ะ
ทั้งวัน
ขึ้นมาเถอะขอร้องล่ะ โอ้ my god เธอทำการนั่งลงไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเละ
นึก
นึกว่าจะไม่ต้องอาบน้ำแล้วดูดิ โอ้ยท้อใจดูดิแล้วท็อปก็เพิ่งอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อมาแล้วท็อปมาอาบแมวน้ำท็อปก็จะต้องตัวเปื้อนโคลนอีก ใครเป็นเด็กเด้อไม้เรียวในมือสั่นแล้วนะสั่นแล้วนะเนี่ยไม้เรียวในมือมันสั่นแล้วนะเนี่ย มันสั่นแล้วนะจีเลยแกล้งดีกว่าจีกู จะก็จีว้ายคน ว้ายเลอะเทอะ โอ้แมวน้ำฉันไม่เล่นกับเธอแล้วไปเลย มันเปื้อนมากเลย
อย่านะ อย่านะเราไม่เล่นกันแล้ว
โอ้ ดูหางนี่สะบัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิ่งหนี คุณปาล์มกลายเป็นควายดำไปแล้วอะ สรุปแล้วครับต้องมาล่างโชว์พุง โอ้ my god ขอฉีดคาแคร์ทำความสะอาดร่างกายหน่อยนะจ๊ะ โอ้ดำปิดเป๋ เลี้ยงสัตว์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนโอ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วยนี่
วันนี้ดื้อเป็นพิเศษด้วยตั้งแต่หนีเที่ยวได้ก็คือดื้อเลย
ใช่ ดื้อเลยเราต้องมาปรับทัศนคติกันใหม่แล้วล่ะคนเนี้ย คนเนี้ย
ดื้อฉุดๆวันนี้
ใช่วันนี้ดื้อสุดๆไม่ต้องทำตาแป๋วเลยดูดูตาดิทำเป็นตาแป๋วทำเป็นตาแป๋ว หรือว่าตอนนี้กำลังมีความรักหรือเปล่าปาล์มแอบไปหาผู้ชายหรือเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่มีนะแถวนี้ก็ไม่มีนะมีแต่อะไรอะไรของเธอเนี่ยขออาบน้ำให้แป๊บนึง ฉันก็ต้องอาบน้ำอีกกับแมวน้ำ โอ้
ซบพุงขอซบพุง
ย อืมอืมขอซบพุงไหนล้างหน้าก่อนหน้าก็เปื้อนแล้วทำไมท็อปเป็นโคลนอีกแล้วเนี่ยเลอะอีกแล้วเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ท็อปจะต้องถอดเสื้อเพราะว่าเสื้อท็อปซักวันหนึ่งกี่ตัวเนี่ย สุดยอดเลยเธอวันนี้เด็กหนีออกจากบ้านอืม
แมวน้ำขออุ๋งไม่ช้อนเอาอุ๋งเลย
ช่วยไม่ได้จ้ะช่วยไม่ได้จ้ะ เละตุ้มเป๊ะจ้า เละเป็นเพื่อนผมไง ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวพาแมวน้ำเข้าบ้านแล้ว ฉีดตัวให้สะอาดก่อน
ใครคนนี้กลับมาเปื้อนแทน
ใช่ คนไหนเปื้อนแทนผมใช่ไหม วันหนึ่งจะต้องอาบน้ำกี่รอบนี่กลับมาอะไรนี่ไม่มีสภาพดีเลยจะเอาค้อนทุบหัวแล้วเนี่ย ออกจากบ้านทีไรที่เกี่ยวกับคนนี้ท็อปเละทุกทีเลยขอตีหน่อยได้ไหมเนี่ย มันเขี้ยว ตีเห็นคืนได้ยังไง เอาหัก เธอมันเปื้อน